หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือถ้าผมได้เป็นสสเป็นยังไงไปกันเลยเท้าความเล็กน้อยนะครับเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนในคลิปที่เขียนว่าลำพูนร่างทองเนี่ยผมก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าจะหายไปพักหนึ่งนะเพื่อไปทำงานส่งพรรควันนี้เรากลับมาแล้วนะครับเรื่องที่จะมาพูดวันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าไม่เกี่ยวกับทางพรรคนะครับอันนี้คือแบบส่วนตัวล้วนๆเนาะกล่าวก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเนี่ยก็กำลังเข้ากระบวนการสมัครเป็นสสแน่นอนว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าเป็นลงเขตผมก็ต้องตอบตรงๆว่าลงปาร์ตี้ลิสต์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องตามมาคือว่ามันจะต้องชัดเจนว่าเราจะเข้าไปผลักดันเรื่องไหนมันไม่เหมือนสสเขตอะสสเขตนี่บางคนก็อาจจะเข้ามาเพื่อแบบแก้ปัญหาท้องถิ่นไงแต่ถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคือยังไงมันก็ต้องมีประเด็นแน่นอนว่าผมมีนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าถ้าได้เป็นสสจะเข้าไปผลักดันเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยคนที่ตามช่องผมมานานเนี่ยก็พอจะรู้แล้วนะครับว่ามันก็จะมีหลายๆครั้งที่ผมมักจะรณรงค์เรื่องของการเลือกตั้งยกตัวอย่างเช่นอย่าไปเลือกเลยนะไอ้คนซื้อเสียงอ่ะเรียกว่าพูดกันแบบเกือบทุกคลิปนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคลิปที่วิเคราะห์เลือกตั้งหรือว่าเป็นช่วงใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยผมก็จะรณรงค์เป็นประจำนะครับว่าเฮ้ยไปเลือกตั้งกันเถอะไปเลือกตั้งกันนะมันจะทำให้คะแนนกระแสเนี่ยชนะกระสุนขึ้นมาซึ่งผมก็ผลักดันมาแบบค่อนข้างเยอะแล้วแหละจริงๆย้อนไปดูได้นะทีนี้พอถึงวันที่เรามาสมัครที่จะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจนะครับว่าจะเข้าไปผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งแบบที่คุณไอติมทำในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองกันแหละนะแบบเดียวกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยบอกใครคือว่าเวลาผมแบบฟังเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการเลือกตั้งอ่ะอาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยเข้าหัวนะครับผมนี่ชัดเจนว่าผมไม่ใช่สายเศรษฐกิจผมเป็นสายการเมืองแต่พอมาฟังมาถึงตรงนี้บางคนที่ดูคลิปก่อนๆมาก็อาจจะมาเถียงผมเฮ้ยแฟ้มเห็นตอนนั้นบอกว่าจะทำพรบโป๊กเกอร์ไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าจะทำให้โป๊กเกอร์เป็นกีฬาแน่นอนอันนี้ผมไม่ได้ลืมนะครับเรื่องนี้ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันมาถึงจุดที่เราจะต้องเลือกทางเดินแล้วซึ่งถ้าเกิดว่ามานั่งนึกกันจริงๆอ่ะเอาจริงเรื่องโป๊กเกอร์ไม่ใช่เรื่องที่ผมผลักดันมาตลอดเพราะว่านี่มันเป็นช่องการเมืองไงเราไม่ได้มาทำช่องโป๊กเกอร์ถูกไหมดังนั้นเรื่องที่ผมพูดมาตลอดพูดมาเป็นปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับแต่ถามว่าทิ้งไหมผมไม่ทิ้งนะผมจะเก็บไว้ให้เป็นแบบเรื่องรองเพราะว่าสสที่เข้าไปทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่เรื่องเดียวผมยกตัวอย่างคุณทัพพิภพอ่ะที่คนก็จะรู้จักเขาในฐานะคนที่ผลักดันสุราก้าวหน้าใช่ไหมแต่สิ่งที่คนไม่รู้คือคุณทัพพิภพเนี่ยเขาดันเรื่องพรบหนังผู้ใหญ่ด้วยนะแต่ว่ามันก็จะไม่มีใครจดจำเขาในฐานะคนที่ผลักดันพรบหนังผู้ใหญ่ถูกปะผมเองก็คงจะเหมือนกันนะครับณวันนี้เนี่ยคนก็จดจำผมในฐานะคนที่พูดถึงเรื่องของผลงานท้องถิ่นนะครับพูดถึงความแตกต่างระหว่างนักการเมืองที่ซื้อเสียงเข้ามากับนักการเมืองที่ไม่ได้ซื้ออันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนจดจำได้แต่เรื่องผลักดันโป๊กเกอร์เนี่ยผมก็อาจจะไปผลักดันเงียบๆ ก็คือเอาง่ายๆว่าเราก็ต้องเลือกว่าจะเอาเรื่องไหนเป็นเรื่องหลักแล้วก็เอาเรื่องไหนเป็นเรื่องรองซึ่งวันนี้เนี่ยผมเลือกแล้วนะครับเห็นหน้าผมเนี่ยก็ให้นึกถึงการเลือกตั้งก็ได้ทีนี้คำถามถัดมาอ้าวแล้วกฎหมายเลือกตั้งที่อยากจะเข้าไปผลักดันน่ะมันมีอะไรบ้างก็ list มาให้แล้วนะครับตามนี้เลยกฎหมายแรกอันนี้ถือว่าเป็นกฎหมายเรือธงของผมเลยก็คือผมจะเข้าไปออกกฎหมายบังคับให้มีการเลือกตั้งวันอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นนโยบายแรกๆเลยที่ผมแบบคิดออกตั้งแต่ตอนที่แบบผมแบบสมัครเข้าไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาคือว่ากฎหมายอ่ะไม่ได้บังคับว่าต้องให้เลือกตั้งวันอาทิตย์มันก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่าล่าสุดนะครับกกต.ก็เลยใช้ช่องตรงนี้เนี่ยไปจัดการเลือกตั้งอบจ.ให้เป็นวันเสาร์นะครับปัญหาคือว่าคนใช้สิทธิ์เนี่ยน้อยลงกว่าเดิมมากจาก 63% เนี่ยเหลือแค่ 55% เท่านั้นเรียกว่าหายไปเยอะนะครับจากที่มันแบบกำลังจะแตะ 70 เนี่ยวูบลงมาเหลือ 55 นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคเลยดังนั้นวิธีแก้ปัญหาก็ง่ายๆก็ไปแก้กฎหมายใหม่บังคับเลยว่าต้องเลือกตั้งวันอาทิตย์เท่านั้นห้ามเลือกวันอื่นโอเคนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปผลักดันเรื่องนี้เนี่ยกกต.เขาก็อาจจะโต้แย้งมาอันนี้ผมแบบตอบให้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันเขาอาจจะแย้งมาว่าเฮ้ยสมมุติว่าไปจัดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์สุดท้ายของกำหนดเพราะว่ากกต.จะต้องจัดเลือกตั้งตามกำหนดใช่ไหม45วัน60วันว่ากันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปจัดวันที่วันอาทิตย์วันสุดท้ายที่เขามีเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างเช่นแผ่นดินไหวเนี่ยต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจะทำยังไงเพราะว่าคุณบังคับให้เราเลือกตั้งแค่วันอาทิตย์นี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกฎหมายเดิมอะสมมติว่าวันอาทิตย์เดิมเลือกตั้งไม่ได้เขาก็จะเลื่อนไปเลือกตั้งวันอื่นที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ได้อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับผมก็ไปคิดมาแล้วนะครับว่าสมมุติว่ามันมีเหตุสุดวิสัยอย่างแผ่นดินไหวเนี่ยทำให้ต้องเลยกำหนดการเลือกตั้งไปเนี่ยก็ให้ตั้งคณะกรรมการร่วมนะครับซึ่งไอ้คณะกรรมการตรงนี้เนี่ยให้มีคนจากหลายๆฝ่ายนะครับมันจะได้เป็นธรรมหน่อยเนาะเพื่ออะไรเพื่อยืดกำหนดการเลือกตั้งได้นะครับอาจจะยืดไปอาทิตย์หน้าก็ได้หรืออีก2อาทิตย์ก็ได้แต่ไม่ว่าคุณจะยืดไปที่อาทิตย์ไหนอ่ะก็ขอให้มันเป็นวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับอย่าลิอาจไปเลือกตั้งวันเสาร์หรือวันศุกร์เด็ดขาดอันนี้ก็เป็นไอเดียก็คือว่าบังคับให้เลือกตั้งต้องวันอาทิตย์แหละนโยบายที่2ที่ผมจะเข้าไปเสนอก็คือยุบรวมการเลือกตั้งท้องถิ่นให้เลือกพร้อมกันนะครับอันนี้ก็คือแบบเดียวกับที่คุณไอติมเคยเสนอเลยก็คือปกติแล้วเนี่ยเราทุกคนก็ต้องเลือกตั้งท้องถิ่น2ครั้งก็คือครั้งหนึ่งเลือกอบจ.อีกครั้งหนึ่งก็เลือกเทศบาลนะครับหรือบางคนก็อาจจะไปเลือกอบต.อันนี้แล้วแต่ซึ่งพอการเลือกตั้งหลายๆครั้งเนี่ยบางทีคนมันก็เบื่อนะครับเอ้ยอะไรวะเพิ่งเลือกไปเลือกอีกแล้วเหรอทำไมต้องมาเลือกหลายทีจังนะครับคนก็อาจจะเบื่อมันก็เลยทำให้คนเนี่ยมาใช้สิทธิ์น้อยในการเลือกตั้งท้องถิ่นทีนี้ผมก็ขอเสนอนะครับว่าก็ให้มันเลือกพร้อมกันไปเลยนะครับเวลามีเลือกตั้งทีนึงเนี่ยคุณก็กาไปเลย4ใบก็คือการนายกอบจใบหนึ่งสบจใบหนึ่งนายกเทศมนตรีใบหนึ่งแล้วก็สทอีกใบหนึ่งนะครับกาทีเดียว4ใบไปเลยในวันเดียวกันไม่ต้องมาเลือกตั้งหลายที แล้วพอเราจัดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันคึกคักนะครับเพราะว่าคนลงสมัครเยอะไงการประชาสัมพันธ์ก็ต้องเยอะขึ้นมันก็สามารถที่จะเพิ่มผู้ใช้สิทธิ์ได้นะครับแล้วคนที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไปเลือกตั้งครั้งเนี่ยมันคุ้มค่านะเพราะว่าแบบกาทีนึง4ใบถ้าคุณไม่ได้ไปนี่คุณอดกาเลยนะทั้ง4ใบอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมก็จะเข้าไปช่วยผลักเหมือนกันนะครับเราจะไม่ปล่อยให้ไอติมทำงานอย่างเดียวดายแน่นอนทีนี้ข้อโต้แย้งก็คือก็อาจจะมีคนแย้งมาว่าเฮ้ยถ้าเข้าไปกา4ใบเนี่ยคนจะงงหรือเปล่านะครับแล้วพ่อเฒ่าแม่แก่เขาจะทำยังไงแล้วบัตรมันจะไม่เสียเหรอมันให้เขาไปกาทีละหลายๆใบแบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆนะมันแก้ไขง่ายมากเลยนะครับกกต.เนี่ยก็แค่ประชาสัมพันธ์ว่ากฎหมายอ่ะมันให้จดเบอร์ใส่มือเข้าไปเลือกได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเบอร์ไหนแล้วกลัวลืมเนี่ยก็จดใส่มือไปว่าบัตรใบนี้กาเบอร์นี้นะแค่นั้นเองแล้วก็เข้าไปแล้วก็กาตามที่จดไว้แต่เรื่องนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับว่ามันสามารถจดเลขใส่มือเข้าไปเลือกตั้งได้นะครับอันนี้ก็แค่ประชาสัมพันธ์ว่า ถ้ากลัวลืมก็จดเบอร์เข้าไปแค่นั้นเองนะครับดูไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนโยบายที่3ที่ผมจะเข้าไปผลักก็คือให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในระดับท้องถิ่นทางไปรษณีย์ก็คือปกติแล้วถ้าเป็นเลือกตั้งใหญ่มันจะมีเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าบ้านผมอยู่ยะลาและตัวผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมก็ต้องนั่งเครื่องบินครับจากเชียงใหม่มาที่ยะลาเพื่อมาเลือกตั้งซึ่งเอาเข้าจริงแล้วคงไม่ไปหรอกนะเพราะว่ามันเสียเวลาเสียทรัพยากรเยอะเพื่อมาแบบกาแค่2ใบเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เลือกตั้งท้องถิ่นไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ไกลบ้านเนี่ยอดใช้สิทธิ์โดยปริยายนะครับทีนี้ผมก็ขอเสนอว่าโอเคงั้นก็ให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในการเลือกตั้งท้องถิ่นยิ่งถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันมัดรวมกันเป็นแบบเลือก4ใบในครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้การเลือกตั้งล่วงหน้าแค่ครั้งเดียวไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ยุบรวมแล้วเราจะให้มีเลือกตั้งล่วงหน้าคุณก็ต้องมาจัดเลือกตั้งล่วงหน้าอีก2ครั้งนะครับซึ่งมันไม่คุ้มดังนั้นไอ้นโยบายเลือกตั้งล่วงหน้าท้องถิ่นเนี่ยมันจะต้องทำหลังจากการที่คุณยุบรวมการเลือกตั้งให้ได้ก่อนนะครับมันก็เป็นแบบ step step ไปเนาะทีนี้มันก็อาจจะมีคนแย้งมานะครับว่าเฮ้ยมันใช้เงินเยอะหรือเปล่านะครับต้องมานั่งตั้งคูหากันทั่วประเทศแบบนี้ผมก็เลยบอกไปว่าก็ไม่ต้องมาตั้งคูหานะครับก็ให้ใช้การเลือกตั้งทางไปรษณีย์แบบเดียวกับที่อเมริกาใช้อ่ะมันคือการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยมันไม่ใช่แบบคิดเองเออเองนะคือมันมีคนทำอยู่แล้วนะครับเราแค่ทำเหมือนเขาแค่นั้นเองทีนี้คนก็อาจจะมาเถียงอีกว่าเฮ้ยมันจะมีการโกงหรือเปล่ามันจะมีการแบบทำจดหมายปลอมแล้วก็แอบไปยัดใส่ระหว่างทางหรือเปล่าซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเคสเดียวกันกับตอนที่เลือกตั้งล่วงหน้าที่คูหานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนเลือกตั้งใหญ่อะคุณไปเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมซึ่งไอ้บัตรที่คุณเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะถูกขนส่งมาที่คูหาที่คุณจะต้องการอยู่ดีถ้าคุณจะมาใช้สาเหตุนี้เนี่ยคุณก็ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับตอนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะเพราะว่าอันนั้นอ่ะมันก็มีการขนส่งเหมือนกันแล้วตอนเลือกตั้งใหญ่คุณไม่กลัวมีการสับเปลี่ยนจดหมายตอนขนส่งเหรอซึ่งเอาจริงแล้วผมก็กลัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ไอตอนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันจะมีการสับเปลี่ยนใบคะแนนระหว่างขนส่งหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการจะให้มีและทุกคนก็คงอยากให้มีคือว่าก็แค่ทำให้ระบบมันโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ คุณเอา GPS ติดตู้ไปเลย คุณเอากล้องอ่ะติดหีบไปเลยก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ไลฟ์สดระหว่างทางไปเลยมันจะได้จบ จริง ๆ มันก็มีวิธีการทำให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับคำถามก็กกต.จะทำไหมล่ะ ดังนั้นเรื่องของการโกงการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยผมว่ามันทำไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่ากกต.เนี่ยตั้งใจให้มันโปร่งใสกับตรวจสอบได้จริงๆ ถ้าเกิดว่ามันไม่โปร่งใสหรือตรวจสอบไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบด้วย นโยบายสุดท้ายนะครับ นโยบายที่ 4 ผมต้องการที่จะเข้าไปแก้กฎหมายเพื่อเพิ่มสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยเป็นเขต 400 บัญชีรายชื่อ 100 ก็จะเปลี่ยนนะครับให้เป็นเขต 300 บัญชีรายชื่อ 200 ซึ่งไอ้นโยบายเนี้ยผมเดานะ ผมว่าโดนกระแทกกลับมาค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ แต่ว่าฟังเหตุผลผมก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งกระแทกกลับมา คือปัญหาณตอนนี้ก็คือว่าเลือกตั้งใหญ่อะมันก็จะมีบัตร2ใบถูกไหมครับ บัตรใบสีเขียว บัตรแบ่งเขต แล้วก็บัตรสีชมพู บัตรปาร์ตี้ลิสต์ทีนี้ถ้าให้เราเทียบอัตราส่วนสสให้เทียบเป็นคะแนน มันก็จะเหมือนกับว่าไอ้บัตรสีเขียวเนี่ยมี4แต้ม สีชมพูเนี่ยมี1แต้ม เรียกว่าบัตรสีชมพูเนี่ยมันแบบมันมีผลน้อยมากอะ่ะ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนกว่า 60% เนี่ยก็คือคนที่กาให้กับคนที่แพ้ หรือแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงก็คือว่ากว่า 60% ของคนที่ไปเลือกตั้งอ่ะไปเลือกก็เหมือนไม่ได้เลือกนะครับ เพราะว่าไอ้บัตรปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยมาก เพราะว่าสสปาร์ตี้ลิสต์มันมีแค่100คนไง ดังนั้นไอ้การออกกติกาให้บัตรแบ่งเขตมันมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เสียงเนี่ยตกน้ำเยอะแล้วพอเสียงมันตกน้ำเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยน้อย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ประเทศเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยเยอะขึ้น คะแนนตกน้ำน้อยลง คะแนนเสียงสะท้อนถึงความต้องการของประชาชนมากขึ้น ผมก็เลยเสนอว่าให้เพิ่มอัตราส่วนของสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับจาก100คนให้เป็น200นะครับแล้วก็ลดสสเขต ไม่งั้นสสมันจะเป็น600คน เราต้องการให้สสเป็น500คนเท่าเดิม ทีนี้ก็อาจจะมาเถียงผมอ้าวแฟ้มแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการให้คะแนนมันตกน้ำอ่ะทำไมคุณไม่เอาสสเขตออกไปเลยล่ะ เอาแบบปาร์ตี้ลิสต์แบบ500คนไปเลยได้ไหมทุกเสียงมันจะได้ไม่ตกน้ำไง ทุกเสียงจะได้แบบมีความหมายเท่ากัน จริงๆแล้วผมก็เคยคิดนะ แต่ว่าคุณลองมาคิดต่ออีกทีนึง สมมุติว่าถ้าเราทำแบบนั้นอ่ะ เอาสสเขตออกไปหมดเลย ไม่มีสสเขต เอาปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียว ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่สส500คนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสสในกรุงเทพหรือปริมณฑลก็คือมันไม่มีสสเขตไงนั่นหมายความว่าสสมันจะมาจากที่ไหนก็ได้ แล้วคุณคิดว่าจังหวัดที่คนพร้อมจะเป็นสสมันจะอยู่จังหวัดไหนนะมันก็ต้องเป็นจังหวัดที่มันเจริญเจริญอย่างกรุงเทพไม่ก็เชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วปัญหาที่ตามมาคือว่าจังหวัดเล็กๆอย่างสิงห์บุรีหรือพังงาอะไรเงี้ยคือมันก็จะไม่มีตัวแทนจากจังหวัดที่เป็นจังหวัดเล็กๆเลยนะดังนั้นผมมองว่าสสเขตอะยังไงก็ต้องมีแต่ประเด็นคือว่าเราจะต้องมาแบบปรับอัตราส่วนให้มันสมดุลไงส ซึ่งนะตอนนี้มันไม่สมดุลเนี่ยคุณดูมันสมดุลตรงไหนก่อน นั่นแหละก็เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงจะเข้าไปแก้กฎหมายนะครับเปลี่ยนสัดส่วนให้บัญชีรายชื่อเนี่ยมันเยอะขึ้นคะแนนมันจะได้ตกน้ำน้อยลงคงไม่มีใครอยากไปเลือกตั้งด้วยคะแนนของตัวเองที่มันตกน้ำเยอะๆหรอกถูกไหมทีนี้ก็อาจจะมีคนแย้งมาอีกว่าเฮ้ยคุณไปลดสสเขตแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนดูแลชาวบ้านน้อยลงสิอันนี้ผมก็ต้องโต้แย้งอีกเหมือนกันนะครับว่าถ้าปัญหาก็คือชาวบ้านมีคนดูแลน้อยเนี่ยผมว่าเราก็ต้องแก้ไขให้มันถูกจุดนะครับเราควรแก้ไขให้มันมีการกระจายอำนาจนะครับเพราะว่าปัญหาของการที่ชาวบ้านไม่มีการดูแลเนี่ยเพราะว่าอำนาจเนี่ยมันรวมศูนย์ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ชาวบ้านมีคนดูแลเยอะๆหรือว่าดูแลอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยคุณก็ต้องกระจายอำนาจให้พวกนักการเมืองท้องถิ่นหรือข้าราชการเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นไม่ใช่ไปแก้ปัญหาโดยการเพิ่มอัตราส่วนสสเขตอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างนี้คุณทำไงก็เปลี่ยนให้สสเขตเป็น500ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ต้องมีอย่างนี้เหรอชาวบ้านจะได้มีคนดูแลเยอะๆคือมันไม่ใช่ไงคือถ้าคุณจะแก้ปัญหาชาวบ้านไม่มีคนดูแลมันก็ต้องแก้ให้มันถูกจุดไม่ใช่ว่าแก้โดยการให้มีแบบสสเขตเต็มไปหมดอันนี้มันก็ไม่ถูกถูกปะไม่ใช่ว่าปัญหานี้มันจะแก้อะไรยังไงก็ได้ไงคือมันก็ต้องคิดให้ครบเนาะอ่ะหมดแล้วนะครับก็ขออนุญาตส่งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครตามคอนเทนต์ผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าคอนเทนต์ในช่องครูพี่แฟ้มเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนาะแล้วก็ณช่วงนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งนิดนึงว่ามันอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการสมัครสสของผมเยอะหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าคิดเห็นยังไงก็ลอง feedback เข้ามาได้นะถ้าเกิดเอ้ยเบื่อแล้วนะครับพอแล้วไม่ต้องทำแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยก็บอกได้หรือถ้าเกิดว่าอยากให้ทำต่อหรืออยากให้ทำเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเราก็รับฟังตลอดเนาะแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุมีผลแหละว่าทำไมถึงแบบต้องมาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็จะทิ้งท้ายเหมือนเดิมแหละว่าผมก็จะตั้งใจนะครับฝ่าฟันไปให้เป็นผู้แทนราษฎรให้จงได้เนาะเพื่อที่จะได้ผลักดันสิ่งที่เราอยากจะผลักดันต่อไปนะประเทศมันจะได้ดีขึ้นสักทีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่ประเทศไทยแบบมันเป็นประชาธิปไตยแค่แบบเสี้ยวเดียวนะครับเราต้องการให้มันเป็นแบบประชาธิปไตยเต็มใบซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้กสิกร 063-127-8299 เข้ามาเลยครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย